เกมทายชื่อนักร้องลูกทุ่งชายค่ะ หม่ำจ๊กมก
เฮ้ยเจ้าเฉย
เฮ้ย มาเว้ย มาเว้ย
ขน
ใครอ่ะ
นักร้องด้วย
ขอบคุณมากเลยอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
ก็จักรพันธ์เหรอ
ไม่
หมาเห่าอ่ะ
เออขอบคุณมากเลยแหละ
มาเห่าไงใช่มาเห่า
เอกชัยศรีวิชัย
เออโอ้ย เอาแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยของ
ก๊อตจักรพันธ์
เอ
จริง อันเนี้ย
โคตร
อ
ของจริง
หล่อโคตรหล่อโคตรหล่อ
ใครอ่ะ
ไหมพิรมพร
เฮ้ยทำไมพี่จ๋ารู้หมดเลยอ่ะ
ตั้งสติแล้วก็
ใครอ่ะ
ได้ละ
ไผ่พงศกรเหรอ
เออ
หึ
ไม่ใช่พงคนละพงคนละพง
ใช่ปะ ไผ่อะไรอ่ะ ไผ่
ตอบไม่ถูก
ไผ่อะไรไม่รู้
พงศธร
พงศธรอ่ะ พงศธร
จะตีให้ได้เลย
มามาจะไม่ให้หนูจริงๆเหรอ ไม่รู้
โอ้ย
อันเนี้ยไม่รู้จริง ป้า
ตอนนี้เขาไปหาเสียงแล้วไง
หนูไม่รู้
เขาอยู่ภาคใต้อะ
บาวี่
อะไรก็เป็นไปได้
พี่พี
คิว อาร์ เอสที ยู อาร์
พี่อะไร
พีเสดิร์ด
เออ
โอ้โห ใครอ่ะ
เพื่อนกับกล้องห้วยไร่นะแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนแป๊บ
ไม่นับแล้วไม่เอาแล้ว
สองครั้งคือ
เพื่อนกล้องอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เฟชชี่ต้องรู้แน่เลยอ่ะ
เพื่อนกล้องห้วยไร่
เฟชชี่ต้องรู้แน่เลยอ่ะ
มันก็คนที่เบิ้ลปทุมราช
โอ้
เออ เขาสายไม่มีนุกไปไหมเขาไหนเหรอ
ใครดูรู้ฉลาดบ้างยิ่งยง
อืม
นี่คืออะไร
นักร้องลูกทุ่ง
อ๋อ อุ้ยอันนี้หนูรู้
เอ ได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะเออะไรเออะไร
เออะไรอะ
เออะไร
เอา
พี่ตาหนูรู้
เออะไรอะ
เออะไร
มันไม่อยู่ตรงหน้าหนูบ้างเลย
หนูชอบที่หนูจะรู้
เออะไรอะ
ไอ้ที่หนูรู้มันไม่อยู่ตรงหน้าหนูเลย
แป๊บนึงนะ ไม่ได้ละ ดูลืมไปละ
เอสีวิชัย
ไม่ใช่
มาแล้ว
หนูรู้หนูรู้
พี่จ๋าเอมาแล้วแล้วเอมาแล้ว
เป็นลิเกเอลิเกอ่ะ
เอลิเก
เอ
ให้หนูให้หนูให้หนู
เอชัยยา
อ่า
เออ
ชัยยาไหนไม่รู้
แต่ยังไม่ใช่
แซงไปแล้ว
เอ้าไม่ใช่นะ
โอ้
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
โหสุดหล่อ
เฮ้ย
ไม่รู้จักอ่ะ
นักร้องลูกทุ่งมีคนนี้ด้วยเหรอ
นุกเหรอ
อืมอืม
ใครอ่ะเขาคือใครทำไมเขาหล่อจังอ่ะ
ออกรายการไอ้
เขาคือใคร
ไอ้
เขาเป็นนักร้องโอ้
อันนี้ไล่ยาว
ต่อเต่าเอาต่อเต่าต่อเต่า
ต้น ตาล ต้น
ไม่รู้ค่ะ
เอ้าไม่ตอบเราบอกไปแล้ว
ครูเต้ยค่ะ
เฮ้ยฉันจริงจะ
มีเมียแล้วแล้วก็มีลูกแล้วด้วย
อุ้ย อุ้ยคนนี้ไม่รู้ได้ไงเนี่ย
นุกค่ะ
ใครนะคนนี้ใคร
นุกธนดล
โอเค
แฟนคลับแฟนคลับตัว